คัมภีร์ห้าห่วงโดย มิยาโมโต้ มูซาชิ แปลและอ่านออกเสียงโดย Lordofwar Nick คัมภีร์แห่งอาโป สิบสอง เรื่องลำดับที่สี่ของเบื้องหน้า การตั้งท่าที่สี่ ตั้งท่าดาบเป็นแนวขวางไว้ที่สีข้างซ้าย อาจพาดมือที่ศัตรูฟันค้างจากข้างล่างได้ โดยตั้งจิตพาดมือว่าศัตรูจะฟันลงมาใส่ดาบที่พาดจากข้างล่าง อาจรับวิถีของทาจิไปทั้งอย่างนั้น แล้ววาดไขว้ขึ้นมาบนไหล่ของตนแล้วฟัน นี้คือวิถีแห่งทาจิ หรือแม้ยามศัตรูฟันค้าง รับวิถีของทาจิ เป็นวิถีเอาชัย ควรคิดพินิจให้ดีๆ